สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแปลกแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพาขึ้นเขาหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้อง สิไปหาถ่ายรูปเฮ็ดคริสต์มาส เฮ็ดการ์ดคริสต์มาสค่ะ โอ้ย เมื่อย มากับทีมงานค่ะ มาสิให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง ทีมงานก็ได้ หมู่ลูกชายสิมาถ่ายรูปให้ค่ะ ช่วงคริสต์มาสนี่ จูลี่สิเฮ็ดอันการ์ดคริสต์มาสเองค่ะ เป็นรูปครอบครัวเนาะค่ะเนาะ สามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็หมู่ลูกชายมานำผู้หนึ่ง เพิ่นสิมาถ่ายให้ว่าซั่น เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งเบื้องหลังกันเด้อค่ะเด้อ ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้ว พู้น สิย่างไปหาวิวรอพู้นเด้อค่ะพี่น้อง สิไปหามุมงามๆ แล้วก็สิถ่ายรูปเฮ็ดเป็นคริสต์มาสคาร์ดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เมื่อย บางคนก็อาจสิสงสัยเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาถ่ายหยังข้างบนพี้ คือบ่ถ่ายนำบ้าน ถ่ายแล้วค่ะ ถ่ายทุกปีค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากหามุมกล้องใหม่ๆ ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ถ่ายอยู่บ้านก็ถ่ายแล้วหลายปีแล้วค่ะ 2-3 ปี ถ่ายแต่อยู่บ้านหลายแล้วค่ะ ถ่ายนำแม่น้ำแล้วก็ ปีนี้ก็เลยว่าสิลองขึ้นมาถ่ายข้างบนนิดนึง เอ้ย ลองเบิ่งเนาะค่ะ สิหามุมกล้องที่มันได้ โอ้ย มื่นๆ ที่มันได้อันภูเขานำค่ะ ที่มันเห็นภูเขานำค่ะพี่น้อง นี่ สิมาหาเบิ่งถ่ายรูปนำหมู่นี่ค่ะ สิหามุมงามๆ เนาะพี่น้อง จักสิได้บ่บุ สิได้มุม ได้แสงบ่บุค่ะ ก็สิต้องลองเบิ่ง เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ พู้นลูกชายก็ได้ กับหมู่เขา เดี๋ยวสิลองถ่ายนำหมู่นี้เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ารูปออกมาใช้บ่ได้อีหลีก็เดี๋ยวก็สิย่างเลยไปอีกค่ะ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พู้นทีมงานนะคะพี่น้อง กำลังเตรียมโตอยู่ค่ะ <laughs> หาวิวค่ะ หาวิว สิหามุมกล้องค่ะพี่น้อง หามุมกล้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมโตให้เพิ่นแล้ว แล้วเดี๋ยวเฮาก็มาตั้งกล้องกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบื้องหลังไปนำกันค่ะ <laughs> วิวหม่องนี้น่าสิใช้ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอลองถ่ายออกมาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลองถ่ายรูปออกมาเบิ่งก่อน ว่าสิใช้ได้บ่เนาะค่ะ เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง the scene <laughs> behind the scene เลย <laughs> ให้เพิ่นลองมุมกล้องก่อนค่ะ ได้แล้วจั่งค่อยสิเบิ่งแสง เบิ่งวิว ยังใช้บ่ได้ค่ะ ยังหาบ่ทันได้ สรุปแล้วคิดว่าน่าสิใช้ได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิต้องลงไปข้างล่างแล้วค่ะ ไปเสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัดแต่งเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซั้นกะคลิปนี้ก็สิมีเท่านี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องขึ้นมาถ่ายรูปมาเบิ่งเบื้องหลัง behind the scene เนาะพี่น้องเนาะ ซั้นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง